ฮ่าฮ่า
อย่างวะ นี่เรดาร์กูเพี้ยนได้แบบนี้ เกิดเกิดไหนครับเกิดไหนครับ
เอ้ย
หาตัวอยู่ครับ
เอ้ยตก
อ้าแมง
โอ้โหย
ปืนแมงต้องยิงสองนัดจังตายอย่างวะ
<laughs>
เลือดรอยยี่เนี่ย ยี่เสร็จละ น่ะยิงมาตายอีกละ
เดี๋ยวสี่สิบแปดว่ะ
เออ จ้าเอ๋
โอ้
เฮ้ยลูกเบิดลูกเบิด อยู่ไหนวะ ลูกเบิดลูกเบิดลูกเบิด มาดิ
โอ้ยอยู่ทางล่างแม่งเสียเปรียบเลยเห็นแต่หัวแป๊บแป๊บแป๊บเหี้ย
มาดิ เกิดล่างอีกแล้วเหรอ เออ น่ะเจ้ายิงผมนัดเดียวตายเหรอ จ้าเอ๋ บ่ตายเหรอเฮ้ย
<laughs>
โอ้มีดเรากันเฉยเนาะ ยังวะเปลี่ยนบาเลตแม่งแล้ววะ นัดเดียวบ่ตายเนี่ยเปลี่ยนได้เท่านั้น นี่เป็นได
โอ้โห นี่ตัวเรียนเหลือหกสิบแล้ว
<laughs> เอาหัวกระสุนมาถือมานี่
โอ้ยอย่างนี้มาถึง
โดดดีแท้ห่วย แล้วเจ๊ปุ๊บเจ๊ปุ๊บเจ๊ปุ๊บ ยิงบ่ออก อือ
อุ้ย แม่มึงเอ้ยยังมาถึง เกิดตอนไหนวะเนี่ย
ว้าวไอ้เหี้ยเอ้ย ปืนนี่มันน่าวะ
โอ้มึงเก็บปืนได้ไหมอย่างวะ
แห้งบ่วะ ลองลองปืนปืนในตำนาน เออบ่ตาย บ่ถึก
แมน
ถึกเสาอันนั้นเสาตัวหน้าเจ้าน่ะเสาน้อยๆนะ เอาลูกหานัดตั้งแต่เหี้ย ทุเรศ โอ้ยลูกปืนแม่งหน่อย แม่งดี เอวแม่งลูกหานัดไอสัตว์ นั่นแหละป่าสมกแล้ว เออกูยิงบ่ถึกไอ้เหี้ย เก็บปืนผมไปดีเก็บปืนผมไปดีเก็บปืนผมไปดี
โอ้โห อยากร้องนะ
เอ้าอยู่ใส่
<laughs>
โอ้อยู่ข้างล่าง
กูยิงเหรียญด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยกูไม่รู้ว่าจุดยุดนั่นเพราะ
อ่าเอ้ย
อื
มายิงยิงโต
มยิงถือ
ยิงโตกระต่ายกันแล้ววะนัดเดียวอะ ยิงหัว
ยิงเข้าหัวดีใช่ปะ
ได้เอ๋
ชิบหายแล้ว
<laughs>
อยู่ใส่วะโอ้ยกูเป็นเปลี่ยนปืนมึงเห็นอย่างวะ
เอ้ยปืนผมมันเล่นยาก ไม่ได้เล่นกันง่ายดอก โอ้โตกระพริบเฮ้ยแม่งสิบโตแล้วถึงน้ำ ใจเอ๋ใจเอ๋ใจเอ๋
แม่งเอ้ยเดี๋ยวบ่เห็น กูคือว่าก้มต่ำเลยวะกูอยากมันอยู่ไกลดอกเลย
เออเออเออ เออเลยเออลูกปืนมาลูกปืนมา ตาผมแล้วเอ้ยว่าตาย
โอ้โห เอ็มสองร้อยต้องเข้า
แม็กหนึ่งเลยไอ้สากหน้าสากหลัง ปั๊บปั๊บปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่ว่าถึกเลยวะไอ้เหี้ยสากหน้าสากหลังไอ้เหี้ย
เฮ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้
โอ้ยบ่ทัน
ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหกูยืนนิ่งให้อย่างวะ บ่แตกแล้ว อย่างวะ ไม่เดิน ไม่เดิน
โอ้ยชักแม็กไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ถึงเลยวะ
เอ อเดิน ใจเอ๋ใจเอ๋ ใจเอ๋
โอ้ลูกกระสุนเบิร์ดไอ้เหี้ย
อ่า มาดิ
นี่ไม่ถึงวะ
มาดิ เฮ้ยทีเดียวแค่นั้นล่ะโดนยิงอ่ะ
โอ้ฟุกอะเวอร์เวอร์อะ
อยู่เสียวะ กินซะ
โอ้โห กูก็นึกว่าที่ไปขวา
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเซฟมันนำ
สี่ตัวไอ้สัตว์
มันคมมันคม มันคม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 
โอ้โห
<laughs> ดี
นี่อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้
โอ้โห
ย
ไอ้เหี้ยคนเบื่อดอกนี้
ไอ้เหี้ยหัวกระเด็นไปไหนมาน่ะ เฮ้
กูก็ยิงไม่ถึงวะ
ย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ถึงเลยอ่ะ
เออตก อยู่ไหนวะ เฮ้
เอ้าแม่งเราติดแต่นั่นติดแต่คันไอ้เหี้ย
ย
ชิบหายแล้วยิงไม่ถึงเลยวะ
มาเว้ยมาเว้ยเว้ยไอ้จุ๊บเอ๊บ
มันลงยังกันเราไม่ทันดอกเนี่ย
เอ๊บ เอ๊บ ก็กระพริบโดนเหรอวะ
คือยิงพร้อมกันด้วยไอ้เหี้ยปืนลูกกระสุนมันก็ฮอดก่อนกูวะ
อ๋อ คอมไว้คอมไว้ เฮียยี่สิบตัวเว้ย มาดิวะ มาดิวะ
โอ้สับมาถึกอีกยิงบ่ก็บ่
สิบตัวเว้ย
เฮ้ย
สิบตัวเว้ยเอาหน่อยเว้ย ข้างล่างปี เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่ทัน